สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสวนข้างบ้านเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาถอนผักบุ้งกันนะคะ พอดีว่าวันนี้พ่อบ้านเขาไปเป็นวิทยากรให้กับ เกษตรอำเภอนะคะ เกษตรอำเภอเมือง แล้วก็เป็นเข้าร่วมกับของอบต.นะคะ วันนี้เราก็มาถอนผักคนเดียวนะคะ ไปถอนผักบุ้งกันเลยจ้า นี่นะคะ แดดร้อน ช่วง9 โมงเราเลยต้องใช้ตัวช่วยนะคะ ใช้เป็นร่มแม่ค้าตัวนี้ค่ะ เป็นร่มระหว่างการถอนผักของสวนเรานะคะ จะได้ไม่ร้อนค่ะ อากาศร้อนเกิน อันนี้เราถอนผักบุ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเก็บไว้ในโรงเพาะถั่วงอกนะคะ เพราะว่าห้องนั้นเก็บความชื้นได้ ผักบุ้งเราจะได้ไม่เหี่ยวค่ะ เพราะวันนี้ลมแรงเราทยอยถอนแล้วเราก็ทยอยเก็บไปนะคะ นี่สดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาผักบุ้งไปเก็บก่อนนะคะ ไปค่ะ